พันตำรวจตรีพัชระจันทร์คีรี ร้อยเวรสอบสวนสภ.วังปง อำเภอวังปง จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับแจ้งจากประชาชนว่าได้พบกะโหลกของมนุษย์โผล่อยู่ที่คลองวัดชะนาง ทุ่งนางาม หลังน้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาตินั้นแห้งลง จึงประสานทีมค้นหากู้ภัยวังปงรวมใจเข้าตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบหัวกะโหลกของมนุษย์ ซึ่งคาดว่าเป็นบุคคลที่ญาตินั้นแจ้งสูญหาย เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยได้ทำการเก็บชิ้นส่วนทั้งกะโหลกและกระดูกเพื่อมาดำเนินการตรวจพิสูจน์ต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาชุดกู้ภัยวังปงร่วมใจ และชุดกู้ภัยชนแดนสงเคราะห์ได้รับแจ้งเหตุว่านายสมพรบุญสอง อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ออกมางมหอยแล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในวันดังกล่าว แถวบริเวณคลองวังชะนางทุ่งนางาม จึงได้จัดทีมนักประดาน้ำเพื่อออกทำการค้นหาชายดังกล่าว ใช้เวลาในการค้นหา สอง วันแต่ไม่พบ จึงได้ยุติการค้นหากระทั่งมีคนพบกะโหลก ซึ่งญาติเชื่อว่าเป็นของผู้สูญหายที่ผ่านมาทางด้านนางรังบุญสองอายุ เจ็ดสิบหก ปี แม่ของผู้สูญหายได้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเชิญพระมาสวดเพื่อขอให้เจอลูก ในจุดที่ลูกนั้นไปงมหอยแล้วหายตัวไป ด้วยเวลาเนิ่นนานผ่านมาร่วม สาม เดือนก็มาพบดังกล่าว จากการสอบถามนายสมพงษ์ชินอาจอายุ หกสิบสาม ปี ผู้พบเห็นเล่าว่าตนเองนั้นมาดูน้ำมาดูว่าน้ำแห้งหรือเปล่า พอมาดูกลับว่าพบคล้ายๆกับหัวกะโหลก จึงได้ตามเพื่อนมาดูว่าตกลงเป็นหัวกะโหลกคนหรือว่าเป็นลูกมะพร้าว พอมาดูหลายๆคนก็พบว่าเป็นหัวกะโหลกจริง จึงได้แจ้งทางผู้ใหญ่บ้านให้มาดู จึงได้รู้และเข้าใจว่าเป็นกะโหลกของคนที่จมน้ำตาย ที่ว่ามีคนหายเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วหาไม่เจอ พอดูแล้วคาดว่าน่าจะใช่คนเดียวกันแน่นอน